มาเดินชมฟังเสียงนกเสียงกานะคะ เนาะกับ ธรรมชาติสดชื่น เดินเข้าป่ากระเทียมกันค่ะพี่น้องคะ สองตัวเป็ดสองตัวหงอยหงอยเหงาเหงา อากาศอบอุ่นมากวันนี้ วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ ยายจ๋ามาเข้า ป่ากระเทียมคนเดียว ตามบรรยากาศสดชื่นแถวนี้ มาฝากก่อนเนาะ เลาะดูซิว่าผักอะไรมันโป่งแล้วนะคะมันแตกแล้วเนาะแต่ว่าเข้าป่าลึกไม่กล้านะคะ เพราะวันนี้มาคนเดียว <laughs> ครั้งแรกที่กล้าออกมาคนเดียวปกติจะเอาหลาน ลูกหลานมาด้วยเนาะ เป็ดน้อยขี้เหงา แกล้งเขา <laughs> ฉันหนาวคุมฉันลงน้ำทำไม เป็ดน้อยลอยน้ำ สดชื่นนะคะมาที่นี่ นี่ธรรมชาติพอมีแสงแดดเขาก็จะมี ดอกไม้ดอกหญ้า ดูเหมือนไร้ค่าแต่สวยงาม อดทน เนาะ ให้เปรียบเทียบตัวเรานะคะดอกไม้ที่สวยหรูเลิศหรูสูงไป มันอาจจะวางเป้าหมายไว้สูงนะคะแต่ถ้าเราเป็นดอกหญ้า ที่ต่ำติดดินนะคะไม่มีวันตกต่ำไปมากกว่านี้แล้วเนาะเข้มแข็งบึกบึนก็ชูมาสวยงามได้ อย่างน่าภูมิใจนะคะพี่น้องคะ นี่เลย เพียงแค่เราไม่คิดเยอะเนาะ ยายพาหมามาเดินเล่นนะคะ <laughs> ไปจ้า เห็นไหม คนแก่เขาก็มีหมาเป็นเพื่อน เพื่อนรัก <laughs> ไอเราคนเดินคนเดียวก็หงอยๆหน่อยที่นี่มีปลาตัวใหญ่นะ เคยเห็นปลาตัวใหญ่มาก เนาะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ เขาเรียกอะไรอะกบเขียดก็เยอะ แอบเดินเข้าป่ากันไม่มีใครเดินเลยนะคะดูบรรยากาศ ฟังเสียงนกสดชื่นพร้อมเสียงดนตรี ถึงมีแสงแดดก็ยังเย็นอยู่เนาะไม่กล้าใส่เสื้อแขนยาวข้างในตัวเดียว <laughs> อากาศแบบนี้แหละเป็นอากาศที่อันตรายนะคะ พอเราเห็นแสงแดดแล้วเราก็แต่งตัวสวยทันที เสร็จแล้วลมเย็นๆโต้คอช่วงนี้ก็พยายามดูแลสุขภาพกันไว้ก่อนนะคะเอาความอบอุ่นไว้ก่อน เพราะว่าโรคโควิดก็รุนแรง อย่าลืมนะคะพี่น้องขายิ่งอยู่ไกลบ้านอย่างนี้ อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะโรคภัยร้ายๆ ก็ให้มันหายไปจากพวกเรานะคะ ไปเก็บกระเทียมป่า กินสมุนไพร จากธรรมชาติฆ่าเชื้อดีกว่าพี่น้องค่ะ เหงาเหงาอยู่นะมาคนเดียวลูกไม่มาเนี่ย <laughs> ครั้งที่แล้วเด็กๆก็ยังมาวิ่งอยู่แถวนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะเพราะอยู่ใน park นะคะ ก็เป็น อยู่ใน park นี่คือเหมือนคล้ายๆว่าโบสถ์เก่าวังเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเขาห่วงไหมไม่รู้เหมือนกันยายจ๋าหลอยอยู่เรื่อยทุกปี <laughs> แต่ว่า มีอีกที่หนึ่งเนาะที่เพื่อนเขาลงอ่ะอันนั้นอ่ะต้องถามที่อยู่ใหม่ ต้องหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเจอกันหลายๆคน เพราะเดี๋ยวพอผ่านเดือนนี้ก็ ไม่ได้กินแล้วเขาก็อยู่เต็มที่ถึงเดือนหน้าเนาะพอออกดอกแก่แล้วก็หมดสิทธิ์จะกินเขาแล้วนะคะ สดชื่นกับแสงแดดอบอุ่น เรามานั่งคุยกันตรงนี้ก่อนหรือว่าเราจะไปคุยกันในป่ากระเทียมดีพี่น้องคะ <laughs> นั่งคุยกันตรงนี้ก่อนไหม เสียงดนตรีก็ม่วนม่วนเด้อพี่น้องเด้อ เปิดดนตรีเป็นเพื่อนนะคะวันนี้ แถวนี้เขาจะมีผักหลายอย่างเลยนะที่เพื่อนๆพี่ๆเขา ทำลง YouTube เนาะ ยายจ๋ายังไม่ได้กินทุกๆอย่างนะคะ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป เนาะ ชีวิตในต่างแดนอบอุ่นในช่วงนี้นะคะปีนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างเลยเมื่อวานได้คุยกับสามีว่า เตรียมพร้อมก็พูดอยู่แล้วแหละว่าเราจะไปสิงหา กลับบ้านนะคะแต่ว่าลูกชายเขา ก็อยากไปบ้างไม่อยากไปบ้างเขาบอกว่าจะให้ฉันไปด้วยฉันก็ไปแต่ถ้าลำบากอยู่ก็ไปคนเดียวเพราะเรื่องกระดาษด้วยเนาะ แล้วทีนี้สามีพูดขึ้นว่าเดี๋ยวฉันดูในสถานทูตก่อนเพราะว่า คนที่ถือสัญชาติแบบว่า ลูกชายตอนนี้ทำพาสปอร์ตไทยไม่ได้แล้วใช่ไหม ถือสัญชาติ ยุโรปเนี่ยจะต้องทำ อะไรอะ verzekering เหรอก็คือประกัน โควิดด้วยหลายอย่างว่างั้นเขาก็กำลังดูให้เนาะสำหรับถ้าเผื่อเอาลูกชายไปทีนี้เรามองว่าถ้าเกิดยุ่งยากนักสามีบอกว่าเธอก็ไปคนเดียวแหละปีนี้เพราะว่าปีนี้จริงๆแล้วความรู้สึก ยายจ๋ามองนะคะเขาไม่ได้ห้าม ยายจ๋ามองว่าสามีก็ดูท่าทางไม่อยากให้ไปเช่นกัน แต่ก็ไม่อยากห้ามเมียเพราะว่าไอ้เข้าใจในสิ่งที่เราเคยไปของเราทุกๆปี เนาะเพิ่งไม่ได้กลับบ้านก็ช่วงโควิดนี่เอง แล้วก็สงสารแม่ยายด้วยเขาว่างั้น <laughs> สงสารแม่ยายด้วยเพราะบางทีแม่ก็ เข้าใจบางทีก็อยากให้ลูกกลับเพราะความคิดถึงเพราะรอบนี้ก็นานเกินเนาะ <laughs> เข้าท่านะคะ ชีวิตในต่างแดนก็นี่แหละคือสิ่งหนึ่งเลยบอกทุกๆคนว่าเตรียมพร้อมเข้มแข็งให้ดีถ้าคิดจะมาอยู่ต่างแดนยิ่งปัจจุบันโรคภัยไข้เจ็บแล้วยิ่งสงครามเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันแพงขึ้นเนาะ งานเราทำงานก็จริงนะคะ ยายจ๋าเนี่ยทำงานก็จริง เงินเดือนเราเน่ะใช่ว่าจะขึ้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็สูงโชคดีที่เรายังมีเงินเก็บมีสำรองไม่เดือดร้อนกับ เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนใช่ไหมอันนี้คือสิ่งหนึ่งถ้าเราวางแผนชีวิตไว้ให้ดีถึงไม่มีมากก็อย่างน้อยต้องมีสำรองเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะยายจ๋าเป็นคนหนึ่งที่เก็บเล็กผสมน้อยเนาะมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองเผื่ออันนั้นเผื่ออันนี้จะแยกเป็นสัดส่วน ถึงจะไม่มากโอเคสำหรับเราก็คือไม่เดือดร้อนตัวเอง เวลาเราจะไปไหนมาไหนไม่ต้องมา อะไรอ่ะเขาเรียกว่าทำให้รู้สึกแย่กับครอบครัวนะตรงนี้แหละที่ยายจ๋าต้องขอบคุณสามีแล้วก็ขอบคุณคำสั่งสอนจากแม่เนาะตั้งแต่เล็กจนโตมันเป็นความเชื่อ มันเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติแก่ตัวเอง เราไม่ได้มั่งมีไม่ได้มีมากมายแต่ เราก็ควรมีสำรองเขาเรียกว่ามีร้อยก็ให้มีห้ามบอกว่าไม่มีในกระเป๋าอะไรประมาณนั้นนั่นคือนิสัยของยายจ๋าแล้วก็ทำได้จริงเนาะ แล้วยิ่งมาเจอสามีการสอนเก็บเงิน วางแผนตั้งแต่เริ่มต้นเดือนแรก ที่เราทำงาน มีเงินนะคะเนี่ยคือการ เขาเรียกว่าย้อนกี่ครั้งยายจ๋าพูดกี่ครั้งยายจ๋าก็ขอบคุณสามีเนาะ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่รวยเงินเดือนก็ไม่ได้สูงอะไร แต่เขาจะเป็นคนที่ใช้เท่าที่มี เก็บเล็กผสมน้อยเช่นกันนะคะให้หมดตัวและหัวใจสำหรับกับเมียแล้วก็ครอบครัวกับลูกๆอะไรประมาณนั้นเนาะเขาเรียกว่าคนจนนะไม่มีหรอกแต่ให้หมดตูด <laughs> นะพอหลังจากนั้นเราก็เห็นใจซึ่งกันและกันและสิ่งสำคัญเขาจะไม่มีวันนะคะ สิ่งหนึ่งเนาะสามียายจ๋าที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่มีวัน เรียกอะไรอ่ะใช้เครดิต เป็นหนี้ ถ้าสมมติเนาะเมื่อก่อนยายจ๋าเดือดร้อนแล้วเงินยายจ๋าไม่พอแต่ก่อนยังไม่มีเงินเก็บยายจ๋าก็จะมีประมาณว่าที่รักฉันนี่ขอเพิ่มตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นเท่านี้เขาจะบอกเลยว่า เธอต้องรอนะเงินเดือนฉันเข้าตรงนี้ตรงนี้หรือว่ารอโบนัสหรือรออะไรประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะ ไม่ไปเดือดร้อนกับเงินเก็บเล็กน้อย ถ้าเงินเก็บคือเก็บ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดบัญชีให้ยายจ๋าเนี่ยมันจะเป็น2บัญชีบัญชีเงินเก็บนะคะเราไม่ได้เข้ามากมายแต่เราเข้าแล้วไม่เอาออกถูกไหม บัญชีใช้เขามีสำรองเงินเข้าทุกเดือน พอเหลือจากใช้หรือทำนองจากส่งบ้านเนาะของตัวเองนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะค่อยทยอยเก็บเข้าไปเป็นรายเดือนคือไม่เดือดร้อนช้อปปิ้งอะไรเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ก็ไม่ได้ว่าอยู่จนอัตคัดนะคะอยู่ที่นี่เนาะ เราอยู่อย่างสบายนี่แหละแต่เรารู้กินรู้ประหยัด เพราะสิ่ง ข้าวของ ที่เนี่ยมันแพงเนี่ยตรงเนี้ยปัจจุบันยายจ๋าถึงได้เข้าใจว่าทำไมสามี ถึงซื้อของนะคะเขาเป็นคนที่วางแผนทุกเรื่องอะของใช้ของสอยเวลาลดราคา ซื้อ2แถม1อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาตุนไว้แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเดินเข้าช็อปเนี่ยคือเราเห็นปั๊บเราจับทันทีเราไม่ได้มองหรอกนะว่าอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่คือฉันมาอยู่ตรงนี้ละนี่คือนิสัยคนไทยที่เสียนะคะอันนี้ตัวยายจ๋าเองนะคะขอโทษขออภัยหยุดพูดคำว่าคนไทยเนาะ <laughs> นิสัยยายจ๋าเองนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเข้าละร้านเดียวให้มันจบแต่สามีจะไม่ใช่สามีแกก็จะเป็นคนที่บ้านนี้ลดราคานะเราขับรถผ่านไปหรือว่าเลยไปแกเป็นคนชอบช็อป เป็นคนชอบช้อปปิ้งเนาะไม่ว่าของใช้ส่วนตัวของเมียของลูกทุกอย่างนะเขาก็จะมองว่าเนาะเดือนนี้ลดเขาก็จะไปเอามาชนิดที่ว่าเป็นตู้เป็นปลั๊กเลย ไม่ว่าน้ำยาล้างปากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทีนี้ มาวันนี้มาเดือนนี้นะคะมาเดือนนี้ปีนี้สามีออกปาก <laughs> สามีออกปากว่าที่รัก <laughs> เราจะต้องเข้มมากกว่าเดิม เราจะต้องเข้มมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าต่อไปนี้ตั้งแต่โลกเขาเรียกว่าสงครามโลกเนาะสงครามที่เกิดขึ้นแล้วก็ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี้ด้วยหลายเรื่องราวนะคะ ข้าวของขึ้นทุกอย่างแต่เงินเดือนเราก็ขึ้นนิดเดียว เขาพูดขึ้นว่าน้ำมันแพงไม่ต้องไปเที่ยวไกลวางแผนให้ดี <laughs> เราก็เลยทะเลาะกันนะคะยายจ๋าก็เลยพูดว่าที่รัก ไอ้เรื่องขับรถเลาะเนี่ยมันอยู่นะ <laughs> อยู่นั่นแหละเวลาไปช็อปอะเลาะไปทั่ววันหนึ่ง 4-5 ช็อป มันก็เป็นทางกลับบ้านป้าว่างั้น <laughs> มีการเถียงเมียเราก็เลยบอกว่าคอยดู ฉันจะคอยดูนิสัยเธอนะเรื่องขับรถเนี่ยเพราะปกติฉันก็ไม่ค่อยได้ไปด้วยอยู่แล้วเรื่องช้อปปิ้งมีแต่สั่งอย่างเดียว <laughs> นะปกติยายจ๋าก็ไม่ค่อยได้ไปช็อปกับสามีนะคะมีแต่สั่งเพราะเขาเป็นคนซื้อมาเวลาของอะไรลดเขาก็จะบอกว่าที่รักอันนี้ลดเอาไหม อันนี้ลดอาทิตย์หน้านะเตรียมตัวเอาไหมเขาก็จะถาม แล้วตอนนี้ยายจ๋ายั้งกับเขาเลยว่า ดูตู้แข็งหน่อย <laughs> หนึ่งอาหารของการกินนะคะตู้แข็ง3ตู้เนี่ยถ้าเราไม่ช็อปเลยเราอยู่ได้ไปอีกตั้ง4เดือน5เดือนเลยปะ <laughs> เราก็เลยบอกว่าลองหยุดตรงนี้หน่อยสิ แต่ว่าวันนี้วันจันทร์นะคะเสาร์อาทิตย์ยายจ๋าทำงานวันเสาร์ เขาก็ไปช็อปปกติ <laughs> ไปช็อปปกติหลังจากส่งเมีย ก่อนที่จะออกมายายจ๋าไปเปิดตู้มันจะเป็นตู้ธรรมดาเราโอ้โห เนื้อหมูไส้กรอกอะไรแน่นปึ้ง ทุกอาทิตย์นางก็ไปช็อปอยู่แล้วจริงๆแล้วนะคะยายจ๋าบอกแล้วนะว่าวันเสาร์นะไม่ต้องไปก็ได้ผักฉันก็ยังมีเพราะผักเนี่ยเราต้องไปบ่อยถูกไหม ผักฉันยังมีเธอก็ หยุดไปสักวัน ฉันก็ต้องไปเอาขนมปัง คือเขาเรียกว่าฝรั่งอะความเคยชิน <laughs> ความเคยชินกับนิสัยที่เคยทำอะอดไม่ได้นะคะ อดไม่ได้เนาะ เต็มตู้ทีนี้เราก็ต้องกินของสดก่อนของสดเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไป3วัน4วันถ้าดูแล้วมันเยอะยายจ๋าก็จะจับเข้าตู้แข็งไปอีกนะคะมันก็จะอัดเข้าไปที่ในตู้แข็ง <laughs> ก็เลยมีคำพูดกันว่าเธอบอกให้ฉันประหยัดน่ะ <laughs> เธอต้องบอกตัวเองเพราะเธอเป็นคนช้อปปิ้ง <laughs> เธอเป็นคนช้อปปิ้งนะตัวยายจ๋าเป็นคนสั่งแต่ตอนนี้ยายจ๋าบอกเบรกเลยว่าหยุดก่อนเรื่องเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลากุ้งอะไรก็ยังเต็มตู้แข็งพักได้แล้วว่างี้ <laughs> โอเคโอเค ว่างั้นเนาะ ชีวิตยายจ๋าอยู่ที่นี่นะคะการกลับเมืองไทยหรือใช้เงินใช้ทองหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวเนี่ย มันจะเป็นส่วนเงินที่เราเข้ามา เนาะหมุนเข้ามานะคะแล้วก็ส่วนที่เตรียมพร้อมไว้ที่จะช่วยเหลือหรือไว้ที่จะใช้จ่ายเพราะทุกอย่างจะทำอะไรตัวยายจ๋าเนี่ย จะปรึกษาสามีตลอดนะคะมีคำถามนึงบอกว่าอ้าวเงินตัวเองอ่ะจะส่งบ้านทำไมต้องถามสามีนะคะตัวยายจ๋าเปิดใจนะพูดคุยทุกเรื่องโมโหหรืออะไรก็ช่างนะคะยิ่งแต่ก่อนอารมณ์แรงอ่ะเวลาอารมณ์เสียทางบ้านก็มาใส่ที่สามีใช่ไหม ก็จะพูดทุกเรื่องนะคะ แต่ เขาเรียกว่าถ้าถึงจะห้ามก็ไม่ฟัง <laughs> แต่ทีนี้โชคดีคือสามียังไม่เคยห้ามและไม่เคยตำหนินะคะไม่เคยเอ่ยเพียงแค่เตรียมพร้อมที่จะทำนั่นทำนี้ให้เราด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโอเคสะดวกสบายเนาะการส่งเงินกลับเมืองไทยแต่ว่ายายจ๋าก็ไม่ได้ส่งเงินกลับบ้านนะคะช่วงนี้เพราะว่าเวลาเราไปหรือว่าทำอะไรเนี่ยเราก็จะไว้เป็นก้อนปีละครั้งก้อนใหญ่ๆไว้ให้กับแม่เนาะอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆแม่บริหารได้ดีมาก ได้ดีมากนะคะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็ เราก็ต้องปล่อยเขาอะจริงๆเราก็ต้องปล่อยเขาสู้เขาฝ่าฟันไปในสิ่งที่เขาดิ้นรนต้องการและอยากได้ เพราะว่านับย้อนไปจากวันแรกที่เรามากับปัจจุบัน เราก็วางแผนเนาะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้เขามีต้นทุนเริ่มต้น ต่อเติมครอบครัวชีวิตของเขาแล้วอันนี้คือความภูมิใจนะคะถึงแม้จะอาจไม่ถูกใจพี่น้องทุกๆคนแต่ อย่าคิดนะคะบอกตรงเลยว่ายายจ๋าไม่เคยคิดเคยหวังว่าจะให้ทุกคน เข้าใจในทุกเรื่องเพราะเราก็ทำไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการทุกเรื่องเช่นกัน นะคะนี่คือหัวใจสำคัญ เราเองจะต้องหยุดและปล่อยวาง ในสิ่งที่เราทำไม่ได้เราเองนั่นแหละที่จะต้องเติมพลังและวางแผนให้กับตัวเองได้แล้ว นะคะอย่าบอกว่านั่นคือภาระฉันไม่มีไม่เป็นไรคำนี้ตัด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  ออกจากความรู้สึกตัวเองไปเลยนะคะว่า เรา ดูแลเขาไปพร้อมกับดูแลตัวเราได้ เราเก็บกำเล็กน้อยให้กับตัวเองไปพร้อมกับช่วยเหลือเล็กน้อยให้กับครอบครัว ไปพร้อมกันได้นะคะถึงแม้จะเจ็บช้ำหรือรู้สึกแย่ๆ กับคำพูดหรือหลายสิ่งหลายอย่างแต่เราก็จะมีรากฐานที่เข้มแข็งเนาะและจะไม่เป็นภาระใน ครอบครัวหรือวันสุดท้ายเราจะไม่มีคำพูดว่า ฉันช่วยเธอเวลาฉันลำบากไม่มีใครมาช่วยคำนี้จะไม่มีความรู้สึกหรือจะไม่มีคำพูดออกจากปากเราแน่นอน ยายจ๋าเคยวัดนะคะคำพูดเหล่านี้เคยวัดเคยลองมาหมดแต่ตัวยายจ๋าเนี่ย เขาเรียกว่าเราวางแผนไม่ได้เลิศเลอดีอะไรแต่เล็กเก็บเล็กผสมน้อย สร้างพื้นฐานให้กับตัวเองเราไม่เคยมีเราเป็นคนที่ไม่มีอะไรนะคะพอเราทำงานได้ เราก็ต้องรู้จักเก็บเราก็ต้องขอบคุณคำพูดของแม่ ของพ่อนะคะ ที่คอยบอกเสมอ รักได้ห่วงได้พี่น้อง จงดูให้มันพอดีนะคะนี่คือคำพูดของพ่อแม่ของยายจ๋าเนาะคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศสดชื่นนะคะนั่งสบายชิวๆคนเดียวเหงาๆกับเสียงพิณเสียงแคนบ่าว เต๋านะคะวนวนวน <laughs> มาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเข้าป่ากระเทียมกันนะคะป่ากระเทียมอยู่มุมนู้น ต้นไม้ใหญ่นะทั้งทุ่งริมคลองอ่ะจะเป็นหมดเลยนะแต่ต้นไม้ใหญ่ล้มปีที่แล้วเขาไม่ยอมมาตัดออกเลยอ่ะ นะอย่าให้เขาตัดออกอันนั้นทุ่งใหญ่กว่าเดิม ยาวเลือดเลยนะคะอีกฟากด้านนู้นก็มี แล้วต้นไม้หักเต็มอ่ะด้านนู้นไม่ไปนะคะเดินคนเดียวอย่างเงี้ยเฉียวสันหลัง <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะชมบรรยากาศสดชื่นกับแสงแดดอันอบอุ่น14องศาจากเบลเยียมวันที่21มีนาคมวันจันทร์นะคะบ๊ายบายค่ะ